ยาวใหญ่ขาดตอนนะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบอีกสองเที่ยวเนี่ยยาวใหญ่น่าจะรู้เรื่อง
ปรบมือให้กำลังใจเจ้าคุณเนมครับ
เดินไม่ได้เรา
เออห้าม
แล้วแปลกนะที่ที่แถวอีสานที่แปลกนะ
ทำไม
ที่นี่เขาหมอลำนะที่บ้านผมก็พยาบาลลำพอเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันวันที่ยี่สิบห้ากันยา นะฮะผอโรงพยาบาลเขาก็เสียณเขาหาดนตรีมาเรียกว่าแดนเซอร์นี่ใช้นางพยาบาลที่โรงพยาบาลครับเป็นแดนเซอร์เลยผมเรียก
เออ เมืองไทยได้โอ้
ลัมโบ้เหรอ เจอเป็นเทส ตามพาเวยไทยนิยมครับ
ถ้ามวยมวยมวยเรียกมวย
วัดสาขาที่วัดสี
น้ำลงมาจากไปตอน
ถ้าถ้าพูดอย่างนี้ที่วัดพูดอะไรทำไมไม่มาบ่อยยุ่งกัน
น้ำน้ำลงอย่างนี้พอลงมีปฏิบัติไปลงพักปามีที่สุราษฎร์
เราทำดูที่ว่าไหนประเภทห้าสิบห้าผารับรองน้ำแดงเรือน้ำแดงน่าจะเป็นเทพเนรมิตครับดูที่ว่าเทพเนรมิตจะพายแองแซงอีกได้ไม่ได้แต่เมื่อรองครับจะเดินทำรองน้ำมือรองน้ำมือถึงจะตึกใช่ไหมใช่ไหมครับดูที่ว่าถึงจะตึกเออกับผ้ารถครับว่าแล้ว ทำไร เอาละครับผมนะพวกมันเอาที่คุยกันนานเลยครับรู้กันนานเลยเนรมิตกับคำไหนครับเนรมิตกับคำไหนครับดูนะครับเนรมิตเนรมิตไม่ยอมครับเปิดไม่ผายเปิดไม่ผายมาแล้วอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาคำไหนคำไหนไม่ตามคำไหนไม่ตามรู้นะครับว่าตอนนี้ถ้าดูตอนนี้ผมจะเสมอลงอยู่ผมจะเสมอเสมออยู่ไม่มีใครตามไม่มีใครหนีผมจะกอดคอกอดคออยู่ไม่ได้นะครับหาชุดที่หนึ่งมาผมจะรู้ว่าใครตามใครตามเพราะตอนนี้ยังไม่ถึงรุ่นหนึ่งครับยังไม่ถึงรุ่นหนึ่งทั้งคู่ยังสูสีสูสีครับคำไหนคำไหนเนรมิตยังสูสีกันได้
สูสี
ก่อนขอสูสีดูดีรอครับจะมองแล้วครับจะแม่ทำไรทำไรเราสู้เต็มที่เฮ้ยคอยการแพ้แล้วบอกว่าสู้เขาสู้สู้ทุกเที่ยวสู้เที่ยวแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาจะแม่ทำไรประเทศเนรมิตบอกว่าไม่เป็นไรเว้ยใส่บนตรงของตลาดเลยเว้ยเนรมิตยังหนีอยู่ทำไรก่อนนะทำไรแล้วจะก่อนเว้ยเฮ้ยว่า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 หัวไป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 เว้ยเนรมิตเนรมิตเนรมิตเว้ยเนรมิตกันอยู่ทำไรก่อนก่อนได้แต่ได้ไม่ได้
ทำไรว่าทำไรจะก่อนได้หรือว่าเทพวิธีตัวนี้เทพวิธีตัวนี้จะไม่ทำไรว่ายังไงก็จะไม่ทำไรเทพวิธีตัวนี้มาจะไม่ทำไรที่ว่าทำทำมันก็ทำจะไม่ทำไรจะไม่ทำไรจะไม่ทำไรเทพวิธีตัวนี้หนีตัวกูหนีกับกูเรา เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหผีผีสิงทำให้ มาตรงนี้เลยครับผม
รู้นะรู้รู้นานแล้วก็น่าจะคุยได้หลายครั้งครับ
อาจจะเรียกผู้จัดการมาฮะ
เรียกผู้จัดการมาเดี๋ยวตอน
ครับผม
เอา
เออ
ครับได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันครับ
งงไหมครับท่านรองครับ
เออ ครับปีนี้หลายๆสนามมีโอกาสได้พักรางวัลครับ
เอาละครับ ผมมือให้เจ้าแม่ทำไหนผมไม่ครับ
ครับเรือดังเรือดีจากกันทรารมเนาะ
ถ้าเราไปแล้วท่านลองตามไม่ทันนะครับเพราะความโดดนี้แปลกๆอยู่
ให้ ให้พักครึ่งชั่วโมงรวมไม่มากขอให้พักแค่สามสิบนาที
อ่า
ครับให้ได้สนามบินครับ
ก็พอ
ตอนนี้หลายๆสนามครับโดยเฉพาะสนามใหญ่ๆมีโอกาสได้พักรางวัลเนาะ
เพราะว่า เราโทรไปบอกทีมงานเรา
ครับเจอเรือพระ
ใช่
เรือนายกเจอเรือพระ ไม่แน่นะครับ
ครับ ยังไงผู้จัดการเนี่ยเนาะมาอยู่แถวนี้นะครับอาจจะมีข้อตกลงกันได้ในบางคู่
ครับ ครับ โดยเฉพาะเรือยาวใหญ่นะครับ
ครับยาวใหญ่ครับ
ถ้าผู้จัดการอยู่แถวนี้เชิญครับข้าวก็มีกินครับ
ใช่
นะครับมา
สิบห้าไปครับพระอานนท์อยู่ร่องน้ำแดงครับเรือดังเรือดีจากเมืองเกินร้อยกับเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสตึกครับหรือว่าหรือว่าเรือดังเรือดีจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับแต่ว่าเที่ยวนี้พายแบบนี้พระอานนท์บอกว่าไม่สู้ซะแล้วปล่อยให้
สี
สีสตึกร่องน้ำน้ำเงินครับพายสบายสบายและก็คุมมาประมาณร้อยกว่าเมตร
เอาละครับถ้าพายอย่างนี้คนก็คงเข้าใจครับเพราะเรือนั้นไม่กับวิ่งตะวันพายครับถ้าสู้ได้คงสู้สู้ไม่ได้ก็คงไม่สู้ครับแล้วกำลังเทคคะแนนครับว่าพระอานนท์นั้นคะแนนถึงไหนสีก็ตึกไม่ต้องเทคนะครับน่าจะเป็นที่หนึ่งในสายค่อนข้างจะถูกครับเพราะเหลือบล็อกแข่งขันมีบล็อกเดียวบล็อกสุดท้ายถ้าใครเห็นว่าคะแนนไม่ถึงโทรแจ้งได้ครับต่อเติมคู่นี้คู่นี้สีก็ตึกก็พายแบบสบายใจครับสบายครับเรือจากอำเภอสตึกครับเรือจากประเทศตะวันสตึกเริ่มเปิดไปพายแบบสบาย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 ต้นเดือนนี้ไปเที่ยวสตึกกันนะครับน้ำไม่ท่วมครับเพราะน้ำจะลดแล้วเอาละครับคู่นี้สีตึกยังคงรักษาน้ำใจพระอานนท์ไล่เปิดมาเรื่อยๆไล่เปิดมาเรื่อยๆไม่มากไม่ไม้ครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการพายเรือนั่นเองสีตึกเปิดอยู่สีตึกเปิดอยู่แต่ยังไม่ได้เตะพระอานนท์ก็เข้าใจครับเพราะไม่กล้าเล่นมันเพราะเล่นเดี๋ยวสีตึกสีมันทำยุ่งเลยเอาว่าแล้วพระอานนท์เริ่มยอมจำนนเสียงว่าการว่าพระยอมนะพระยอม
ว่าแล้วก็ปล่อยให้สีก็ตึกค่อยๆพายกระต่ายสบายสบายพายเนิบเนิบไปเรื่อยว่าแล้วดูที่ว่าพระอานนท์พระอานนท์เริ่มจะก่อนแล้วเริ่มจะก่อนแล้วสีก็ตึกเริ่มลดลงมาแล้วเริ่มลดลงมาแล้วเริ่มจะลดลงมาแล้วปล่อยให้เรือค่อยๆค่อยๆไหล ไหล ไหล ไหลเข้าเส้นชัย แล้วก็บอกว่าเที่ยวนี้ ยโสธรร่องน้ำน้ำเงิน เดี๋ยวเยาวชนยโสธร
อันนั้นหมูฟ้ามหาราช
อย่าน้อยใจนะ
น่าจะไม่มีเกียนกองที่แล้วแต่อย่าน้อยใจครับ
เออ อย่าน้อยใจนะหงฟ้า
เพราะในท่าน ไม่ได้ยินหูมันลือ
ใช่ครับ แต่แม่ครัวของบ้านก็ยังเชียร์อยู่หงฟ้าครับ
เอาละ คู่นี้หงฟ้ามหาราชครับกับเยาวชนยโสธรครับ
ครับผมเหลือจากศรีสะเกษครับหงฟ้ามหาราช
ครับดูที่ว่าพี่น้องยโสธรครับต้องเชียร์เรือล่องน้ำน้ำเงินครับเพราะว่าเรือเยาวชนยโสธรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินปากกระโดดแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชครับดูที่ว่าหงฟ้าเที่ยวนี้พายเรือจะพาปิ่นจะหักหรือไม่ปิ่นจะหักหรือไม่ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเยาวชนยโสธรเริ่มตะกุยตะกายเริ่มตะกุยตะกายจะพายหนีได้ไม่ได้แต่เมื่อร่องน้ำแดงหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชตะกุยตะกายไล่กอดคอเรือจะพาแล้ว
เอาละครับถ้าดูตอนนี้ด้วยสายตาผมเรียกว่าสูสีอยู่ผมเรียกว่าสูสีอยู่ขอดูแล้วใครไม่รู้ใครใครไม่รู้นะเรื่องสายตาไม่แน่ใจเพราะตอนนี้ถ้าดูแล้วสูสีจริงเอาละครับถ้าผมดูดีมาถ้าผมดูดีมาเพียงไม่รู้ว่าใครนำใครตามแต่ตอนนี้หันไปมองหันไปมองเยาวชนเยาวชนเยาวชนตีนำเลยน้อยเขามาถึงผมเขามาถึงผมเยาวชนตีนำแต่ผมว่าหมาละผมว่าหมาละไม่ยอมแล้วผมว่าหมาละไม่ยอมแล้วไล่กดมาแล้วจ้า
ผมฟ้าหาแล้วช่วงน้ำแรงไล่ตัวที่ที่เขาแล้วเราจะเรียกคนรอรอบน้ำไม่เอาโลกนี้มีก็พี่บอกเราจะได้รับแค่นี้บอกพี่บอกผมเอาละไอ้ขัดก็อาจจะมาตรงนี้เดียวเราเอาเลยเราเอาเลยมาเต็มที่แล้วเรามาหาละผมมาหาแล้วเราจะอยากลงมาหนีออกหรือไม่
ไม่ออกกอดคอเสมอกันแล้วต่างคนต่างครับต่างคนต่างเลยต่างคนต่างครับอยู่ด้วยเยาวชนเยาวชนผมว่าเยาวชนผมว่าเยาวชนผมว่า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 
ออกแล้วสนาม เพราะวิธีเปิดจะบ่ายสองไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้นะครับต้องเลื่อนไปเป็นบ่ายอื่นแล้ว นะเข้าใจนะครับทีมเรือครับ
ครับเดี๋ยวบ่ายสามจะมีมวยด้วยอ่ะ
เออมวยชกกัน
เราต้องเราต้องหนีมวยแล้ว
เออแล้ว
เนรพิษร่องน้ำน้ำเงินครับ
ครับอีกสองคู่ครับ
ครับแล้วก็มาสตางทอนร่องน้ำแดงสาวน้อยปีวราร่องน้ำน้ำเงิน
คู่ชิงที่สามครับ
ครับหลังจากจับนั้นก็จะกลับไปต่อแจ้งอยู่ร่องน้ำแดงแม่อรพินร่องน้ำน้ำเงิน
ครับ
แล้วก็จะมาเทพนิมิตร่องน้ำแดง
ครับ
กับสตึกร่องน้ำน้ำเงิน
และชิงชนะเลิศเรือเล็กครับ
ยาว เยาวชนยะโสร่องน้ำแดง
ครับ
หงฟ้ามหาราชร่องน้ำน้ำเงินครับ
ขอเชิญเลยครับ
ครับหลังจากจบคู่นี้ก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศยาวใหญ่
ครับ
ครับครับก็ขอให้ปฏิบัติตามตารางการแข่งขันเลยครับ
ไปยังครับไปยังครับ
คือ แข่งเสร็จแล้วได้พายขึ้นไปเลย